สวัสดีครับ สุทธิพงศ์จาก EDA International นะครับ เวลาเราแสดงผล SCADA บนหน้าจอขณะ Runtime เนี่ย เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงบริเวณที่มันมี Dynamic ก็คือส่วนที่ติดต่ออยู่กับ OPC Tag เนี่ย เราจะเห็น tooltip แล้วก็ พาธ ของ tag เห็นไหมฮะ อย่างที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยนะครับผม จะเห็น พาธ ของ tag ซึ่งมันจะเป็นค่า default ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้ทั้ง tooltip ทั้ง พาธ ของ tag ทั้งว่า quality good หรือ bad อยู่เพราะอะไร เพราะนั้นประโยชน์ของเขานั้นก็มีอยู่เหมือนกันก็คือให้เรารู้status ขณะนั้นเนี่ยดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่ถ้าหากว่าเราต้องการซ่อนเราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ เข้าสู่โหมด config ก่อน ไปที่ไฟล์ ต้องใช้ไฟล์ที่เราต้องการที่จะซ่อนแสดงนั้นนะครับผม แล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่าง แล้วดูว่าตอนนี้เป็น display property อยู่หรือเปล่านะครับ ตรงส่วนของ property window เนี่ยนะครับ มันเป็นของ this display อยู่หรือเปล่า ไปที่แท็บ property นะครับอตอนนี้เราจะใช้ this display ก็คือคลิกตรงพื้นที่ว่างหมายถึง document ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาจนถึง show tooltip เนี่ยจาก true ให้เปลี่ยนเป็น false แค่นี้แหละครับผม แต่ถ้ายังเป็น true อยู่ ก็จะสามารถเลือก option ย่อยนะครับ อย่างตัวเนี้ย object description จะโชว์ไหม dynamic description object description ก็ถ้าเกิดว่า object นั้นนะมี description อยู่จะให้โชว์ไหม dynamic description data source name พวกนี้จะโชว์ไหม2ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า tag ของเรา dynamic ของเราเนี่ยมี description มันจะโชว์หรือไม่โชว์ เราเลือกตรงนี้ true หรือ false ส่วน พาธ ของ tag เป็นตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่โชว์สักอย่างเลย เราเลือกเป็น false แบบนี้เลย จากนั้นลองเข้าสู่โหมด Runtime แล้วเมาส์ไปชี้อีกที ไม่มีนะฮะ ตอนนี้ไม่มี tooltip ขึ้นแล้ว แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับผม